ซูวอน เอฟซี นะครับ ทีมดังจากเคลีกของเกาหลีใต้นะครับ ติดต่อขอยืมอดิศักดิ์ ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทยของสโมสร เอสซีจี เมืองทอง บิ๊กเป้ รณฤทธิ์ ซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสร เอสซีจี เมืองทอง ได้ออกมาเปิดเผยว่า ทางซูวอน เอฟซี ทีมอันดับ สิบเอ็ด บนตารางเคลีกของเกาหลีใต้นะครับ ได้ติดต่อเพื่อขอยืมตัวอดิศักดิ์ ไกรษรไปช่วยทีมอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด เดือน โดยที่เสนอให้เงินเดือนเท่ากับที่อยู่เมืองทอง และรวมทั้งให้ค่าเซ็นอีก หนึ่งล้านบาทนะครับผม โดยบิ๊กเป้นะครับได้กล่าวว่าจริงๆแล้วทางเมืองทองก็ต้องการที่จะเก็บอดิศักดิ์ เอาไว้ใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงแทนเดเล แต่ในเมื่อเป็นความสนใจของเจ้าตัวที่ต้องการไปเล่นต่างประเทศสักครั้ง และเคลีกก็ถือว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดลีกหนึ่งของเอเชีย เราก็พร้อมที่จะปล่อยเพื่อสร้างความฝันให้กับนักเตะและเป็นการเปิดเวทีเคลีกด้วย แต่ด้วยเงื่อนไขที่ทางสโมสรจากเกาหลีใต้เสนอมานั้นไม่เป็นที่พอใจของบอร์ดบริหาร จึงได้เสนอให้กลับไปพิจารณาใหม่อีกครั้งนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็อยากให้อดิศักดิ์นะครับได้ไปเล่นในเคลีกนะครับผม เพื่อ ได้ทั้งประสบการณ์นะครับ แล้วก็เป็นการกลุยทางในเคลีกนะครับให้กับนักเตะไทยด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ